อย่างแรกเลยครับต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยประทับใจที่สุด 1 ก็คือเรื่องของความสวย ข้อที่2นะครับฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายครับปรับเตียงโดยใช้มือนะครับปรับเตียงโดยใช้ foot switch ก็สามารถทำได้ แล้วก็มี foot switch สองข้างด้วยนะครับรวมทั้งนะครับยังมีการจดจำเป็นแบบตำแหน่งที่เราใช้บ่อยๆครับอีกอันนึงครับที่ดีมากๆไม่แพ้กันก็คือการที่เตียงสามารถหมุนได้ครับทำให้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การทำหัตถการต่างๆ ไม่ติดขัดเวลาทำหัตถการหรือทำทรีทเมนต์ครับ สวัสดีครับหมออธิวัฒน์นะครับก็เป็นหมอสูตินรีเวชนะครับแล้วก็เป็นจบเฉพาะทางเกี่ยวกับเวชศาสตร์เชิงกรานสตรีแล้วก็ศัลยกรรมซ่อมเสริมครับโดยผมเนี่ยเป็นหมอประจำที่ VIONE CLINIC แห่งนี้ครับ โอเคของเรานะครับเป็นเกี่ยวกับคลินิกความงามแล้วก็ความเฉพาะทางเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงครับเป็นหลักเลย โดยที่ของเรานะครับจะมีการบริการนะครับอย่างที่ตามชื่อเลยครับว่าเรามีทั้งเรื่องของความงามตั้งแต่หน้านะครับตั้งแต่ body contour รวมทั้งจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงครับซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของทางคลินิกของเราครับ จริงๆแล้วนะครับของเราเนี่ยก็มีวางแผนจะเปิดคลินิกตั้งแต่เริ่มแรกนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะพยายามหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ไปเห็นสะดุดเจ้าเตียงนี้ตั้งแต่อยู่ในโซเชียลมีเดียก็คือตัว Facebook ก็หลังจากนั้นทางคลินิกของเรานะครับได้ไปออกอีเวนต์งาน Intercare 2023 ครับระหว่างที่เดินไปที่บูธตัวเองนะครับก็ได้ไปเห็นเจ้าเตียงตัวนี้มาตั้งสะดุดตาแล้วก็ชอบตัวนี้ก็เลยได้เข้าไปคุยรายละเอียดครับแล้วก็ได้นำเตียงตัวนี้เข้ามาในคลินิกของเราครับ ใช้เกือบทุกอย่างเลยครับตั้งแต่หน้านะครับ body contour รวมทั้งจุดซ่อนเร้นต่างๆแต่จุดซ่อนเร้นเนี่ยหมออธิบายเพิ่มเติมนะครับหลักๆเลยไม่ได้ผ่าตัดที่เกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นนะครับหมอก็จะใช้เจ้าตัวเตียงตัวนี้ก็คือตัว Alpha D เป็นหลักนะครับก็อย่างเช่นตั้งแต่การใช้เครื่องกระชับช่องคลอดต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการฉีดบริเวณของน้องสาวการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกต่างๆที่น้องสาวเนี่ยก็ใช้เตียงตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าเตียงตัวนี้เนี่ยมีขาหยั่งให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเตียงทรีทเมนต์ด้วยนะครับไปในตัวอย่างแรกเลยครับต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยประทับใจที่สุด 1 ก็คือเรื่องของความสวยได้เตียงตัวนี้มาก็คือทำให้รู้สึกว่า fulfill ในการที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้าง comfort แล้วก็รู้สึกสบายเวลาที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้ข้อที่2นะครับก็คือด้วยการที่มีฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเตียงโดยใช้มือนะครับปรับเตียงโดยใช้ foot switch ก็สามารถทำได้แล้วก็มี foot switch สองข้างด้วยนะครับทำให้เนี่ยมีความสะดวกสบายในการที่ทำทรีทเมนต์ต่างๆค่อนข้าง ง่ายเลยครับพอสมควรรวมทั้งนะครับยังมีการจดจำเป็นแบบตำแหน่งที่เราใช้บ่อยๆครับอีก 3 อันก็สามารถกดได้แล้วก็มีปุ่ม reset ด้วยปุ่ม reset จริงๆถ้ากดเนี่ยจะสามารถมาตั้ง 90 แล้วก็ตรงนี้ลงได้นะครับก็จะเป็นอีกอันนึงที่ค่อนข้างดีอีกอันนึงครับที่ดีมากๆไม่แพ้กันก็คือการที่เตียงสามารถหมุนได้ครับก็จะทำให้เวลาทำหัตถการทำทรีทเมนต์ต่างๆหรือแม้กระทั่งที่ผมทำเครื่องอะไรต่างๆที่บริเวณของช่องคลอดอะไรพวกนี้ครับก็ทำให้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ การทำหัตถการต่างๆไม่ติดขัดเวลาทำหัตถการหรือทำทรีทเมนต์ครับ ครับก็อยากจะฝากคลินิกนะครับ VIONE CLINIC นะครับเป็นคลินิกเฉพาะทางเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ถ้ามีผู้ประกอบการนะครับหรือว่ามี owner ที่ สนใจในการที่ดูแลจุดซ่อนเร้นหรือก็สุขภาพทั้งตัวของผู้หญิงเนี่ยสามารถมาที่คลินิกของเราได้หรือว่า ทักมาสอบถามที่เพจของผมก็ได้ครับ ช่องทางก็มี Facebook ครับ เป็น VIONE Clinic ครับ เป็นคลินิกเฉพาะทางความงามและจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงครับ ก็ Facebook เป็นหลักสามารถ add Line OA มาได้นะครับ @vione_official ครับ สามารถมาคุยกับผมหรือว่าปรึกษาเรื่องอื่นๆได้เลยนะครับ โดยที่ของเราเนี่ยก็มีทั้งให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพเพศและก็สุขภาพของผู้หญิงร่วมด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ